I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับสายข่าววงในทางด้านการย้ายทีมที่น่าเชื่อถือนะครับออกมาให้ข้อมูลว่าดูเหมือนว่าณตอนนี้ทุกอย่างมันจะขึ้นอยู่กับทางสโมสรลิเวอร์พูลแล้วนะครับว่าจะยื่นซื้อมานูโคเน่จากโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคหรือไม่เนื่องจากพวกเขานะครับผ่านขั้นตอนการเจรจาและได้พูดคุยเบื้องต้นกับทางเอเย่นต์ของผู้เล่นไปแล้วนะครับและพวกเขาเองก็ทราบราคาค่าตัวอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโรซึ่งเป็นค่าตัวที่สามารถจับต้องได้ไม่แพงเลยนะครับสำหรับผู้เล่นในวัยขนาดนี้โดยมานูโคเน่นะครับเป็นตัวจริงนะครับของสโมสรโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคโดยณตอนนี้นะครับก็มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลอย่างรุนแรงเลยทีเดียวโดยผู้ที่อยากจะดึงตัวเข้ามาสู่ทีมนั่นก็คือยักษ์สมัคเก้นะครับได้แนะนำมาโดยเฉพาะตอนนี้นะครับโรมาโน่ให้ข้อมูลมาว่าตอนนี้ขึ้นอยู่กับลิเวอร์พูลเองแล้วล่ะครับว่าจะยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวมานูโคเน่มาร่วมทีมหรือไม่ซึ่งตอนตอนนี้นะครับก็ทุกอย่างเนี่ยเจรจากันแล้วนะครับก็เป็นที่สโมสรลิเวอร์พูลเองว่าจะเอาจริงหรือไม่นะครับซึ่งณตอนนี้นะครับทางฝั่งของโรมาโน่นะครับก็ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลกำลังตัดสินใจอยู่นะครับไปไปมาๆเนี่ยการคว้าตัวมานูโคเน่เนี่ยอาจจะได้ชูเสื้อก่อนแม็กอลิสเตอร์เลยด้วยซ้ำนะครับก็มีโอกาสนะครับเพราะว่าตอนนี้สื่อเยอรมันตีกันอย่างค่อนข้างรุนแรงนะครับว่าอยู่ที่ลิเวอร์พูลแล้วว่าจะเอาจริงเอาจังไหมนะฮะก็ต้องติดตามชมกันต่อไปนะครับ เรามาสรุปข่าวตลาดการซื้อขายนักเตะกันหน่อยนะครับเรอัลมาดริดเร็งฮาวาร์ดรามอสลาปารีอัปเดตข่าวเด่นตลาดนักเตะในวันที่สามมิถุนายนนะครับ อัปเดตตลาดนักเตะล่าสุดนะครับช่วงนี้มีนักเตะหลายคนเลยทีเดียวที่เลือกอำลาต้นสังกัดเมื่อหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งเซร์คิโอ รามอสก็เป็นแข้งรายล่าสุดนะครับที่กำลังจะ เข้าไปอยู่ในตลาดฟรีเอเย่นต์เช่นเดียวกับเจสซี่ลินการ์ดอดีตสตาร์ดังแมนยูนะครับส่วนบาเยิร์นมิวนิกเองตอนนี้คงปวดหัวไม่น้อยเพราะมีกองหลังอยากจะย้ายออกพร้อมๆกันถึงสองรายเลยทีเดียวขณะที่เรอัลมาดริดเองก็ยังคงมีประเด็นที่น่าสนใจไม่น้อยอีกเช่นเคยแต่จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นนะครับเราไปดูกันหน่อย Official นะครับ Nottingham Forest confirm ว่าเจสซี่ลินการ์ดเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่กำลังจะหมดสัญญาและถูกปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน Official เซร์คิโอ รามอสนะครับประกันหลังจอมเก๋าชาวสเปนที่กำลังจะหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงก็ยืนยันแล้วว่าตัวของเขาจะอำลาถิ่นปาร์คเดอะแฟรงค์หลังจบฤดูกาลนี้ มีสโมสรจากซาอุดิอาระเบียเริ่มทับทามรามอสแล้วด้วยนะครับซึ่งเจ้าตัวก็จะมีการตัดสินใจอนาคตของตัวเองในเร็วๆนี้ ที่มาก็คือฟาบริซิโอ โรมาโน เชลซีนะครับยังคงอยู่ในการแข่งขันและตัวไมสกายเชโดกองกลางคนเก่งของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนอยู่เหมือนเดิมโดยไม่ได้เกี่ยวว่าจะได้ตัวมานูเอล อูกาเต้มิดฟิลด์ของสปอร์ติ้งลิสบอนหรือไม่ก็ตาม ที่มาฟาบริซิโอ โรมาโน อิลคายกุนโดกันนะครับกองกลางดีกรีทีมชาติเยอรมันที่กำลังจะหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ใกล้ได้บทสรุปการย้ายซบบาร์เซโลนาแบบไร้ค่าตัวแล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้รายงานจากสปอร์ต อิลคายกุนโดกันจะเซ็นสัญญากับบาร์เซโลนาเป็นระยะเวลาสามปีโดยเจ้าตัวมีแผนที่จะประกาศตัดสินใจอนาคตของตัวเองหลังจบเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศที่จะมีขึ้นในวันเสาร์นี้ รายงานจากสปอร์ตนะครับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเล็งที่จะออกไล่ล่าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนนะฮะกองหน้าคนเก่งของเนปาลีแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ รายงานจากกัจโชตาเดโลสปอร์ตนะครับ อตาลันตาตั้งค่าตัว ลาสมุสฮอยเลนส์กองหน้าดาวรุ่งชาวเดนิส ที่หกสิบล้านยูโรนะครับประมาณ สองพันสองร้อยยี่สิบ ล้านบาทและมีข่าวว่านักเตะกำลังได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด รายงานนี้มาจากฟุตบอลอินไซเดอร์ นาโปลีนะครับพร้อมเปิดศึกกับเอซีมิลานในการเล่นตัว โฟเลรินส์โบโลกัน ดาวรุ่งกองหน้านะฮะชาวอเมริกันของเอฟซีอาร์เซนอลที่ฤดูกาลนี้โชว์ฟอร์มได้ดีระหว่างการเล่นให้กับร้านแบบยืมตัวนะฮะที่มาก็คือเดอะมิลเลอร์ วูล์ฟแฮมป์ตันเวลเลอร์เข้าร่วมวงไล่ล่าตัวเจมส์วอร์ดพลาวส์กองกลางกัปตันทีมของเซาท์แฮมป์ตัน แข่งกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและ แอสตันวิลล่านะครับที่มาซันสปอร์ต สโมสรเรอัลมาดริดได้มองคายไฮสปัตกันหน้าเชลซีเป็นทางเลือกสำหรับการเสริมแนวรุกในช่วงสมัยนี้รายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน เข้าใจว่าเชลซีพร้อมขายฮาเวิร์ตที่นู่นกันครับแต่ต้องเป็นการขายเพื่อแลกกับเงินก้อนโตเท่านั้น รายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน นอกจากนี้แล้วนะครับราชันชุดขาวมีแผนที่จะเซ็นฟรีเคียนเอ็มบัปเป้ยอดดาวยิงปารีสแซงต์แชร์แมงอีกด้วยในซัมเมอร์ปีหน้า รายงานจากเรฟเวลูชั่น ล่าสุดนะครับเรอัลมาดริดเลือกที่จะออกไล่ล่าตัวแฮร์รี่เคนยอดกองหน้าเลือดผู้ดีของท็อตแนมฮอตสเปอร์หลังจากได้รับการ request จากกุนซือคาร์โลอันเชลอติที่ชื่นชอบฝีเท้าของกัปตันทีมชาติอังกฤษในวัย ยี่สิบเก้า ปีเป็นอย่างมาก รายงานนี้มาจาก The Atlantic มาก้าและเลฟเวลูชั่น เรอัลมาดริดนะครับคาดว่าจะปิดดีลจูดเบลลิงแฮมกองกลางของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ภายในสัปดาห์หน้าให้ได้โดยสตาร์ทีมชาติอังกฤษวัย สิบเก้า ปีจะเซ็นสัญญาร่วมทัพราชชุดขาวเป็นระยะเวลา หก ปีนะครับโดยค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านยูโรประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทบวก add-on เพิ่มเติมนะครับ รายงานนี้มาจากฟาบริซิโอโรมาโน เอเดนอาซาร์นะครับปีกดาวดังชาวเบลเยียมปฏิเสธที่จะย้าย จากเรอัลมาดริดในช่วงสมัยนี้เพราะต้องการอยู่รับใช้ต้นสังกัดจนครบสัญญา ซึ่งจะหมดลงสิ้นเดือนมิถุนายนปีหน้ารายงานนี้มาจากมาก้า บาเยิร์นมิวนิกครับมีความสนใจที่จริงจังที่จะเซ็นเฟียราฟาเอล เกเรโรแบ็กซ้ายทีมชาติโปรตุเกสที่กำลังจะหมดสัญญากับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ขณะที่เจ้าตัวนักเตะก็ไม่ปิดโอกาสในการย้ายมาสวมชุดยูนิฟอร์มเสือใต้เช่นเดียวกันแต่ตอนนี้ยังไม่มีการตกลงกันใดๆเกิดขึ้น รายงานจากฟลอเรียนส์ แพลเทนเบิร์ก ขณะที่เบนจามิน ปาวาร์นะครับกองหลังชาวฝรั่งเศสยืนยันชัดเจนว่าต้องการย้ายออกจากบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งทางใต้ก็พร้อมปล่อยเช่นเดียวกันโดยค่าตัว หรือค่าหัวนะครับที่วางเอาไว้ก็คือสามสิบล้านยูโรประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทบวก add-on เข้าไปด้วยและพร้อมพิจารณาดีลแลกตัวกับนักเตะด้วยฟลอเรียนส์ พลาเทนเบิร์กนะครับที่มา เรอัลมาดริดบาร์ซ่าลิเวอร์พูลแมนยูแมนเชสเตอร์และอินเตอร์ ต่างมีความสนใจในการคว้าตัวปาวัตไปร่วมทีมด้วยรายงานจากฟลอเรียนส์ แพลเทนเบิร์ก นอกจากปาวัตแล้วและลูคัส เฮอร์เนสอีกคนนะครับกองหลังเลือดน้ำหอมก็เป็นอีกคนหนึ่งต้องการอัมลาตินอาริอัสอารีนาโดยมีเป้าหมายอยู่ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งไบเยิร์นมิวนิกก็ ยินดีที่จะปล่อยในราคาหกสิบล้านยูโรประมาณ สองพันสองร้อยยี่สิบ ล้านบาทบวกกับ add-on ไปด้วยนะครับรายงานนี้มาจากฟลอเรนซ์ แพลเทนเบิร์ก อาบาเล็กซินะครับยอมขายเจสโก การิโอเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งชาวอูเชียที่กำลังได้รับความสนใจจากแมนซิตี้และลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ขายในราคาหนึ่งร้อยล้านยูโรประมาณ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทถึงแม้นักเตะมีค่าสัญญาอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่ล้านยูโรหรือประมาณ สี่พันสองร้อยสิบแปด ล้านบาทก็ตามนะครับ รายงานนี้มาจาก The Times นะครับ นี่คืออัปเดตตลาดนักเตะแบบสดๆร้อนๆนะครับลิเวอร์พูลของเราก็มีข่าวเชื่อมโยงกันก็มีล่าสุดนั้นก็เป็นทางฝั่งของกองกลางนะครับ เคเฟนตูรามแล้วก็มานูโคเน่นะฮะแล้วก็ใกล้ที่จะปิดดิวแม็กอลิสเตอร์นะครับรอเฮียบีโกอย่างเดียวเลยครับอู้จะเป็นดนครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สามมิถุนายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ